ครับก็ต้องขออนุญาตสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยอำนาจเจริญที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ รวมทั้งท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ นี่คือบรรยากาศสบายๆบ้านเราอำนาจเจริญนะครับเอ่ออาหารอร่อยมากถูกนะครับ แล้วก็วัตถุดิบสดใหม่นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนว่าบรรยากาศสบายๆบรรยากาศครอบครัวอบอุ่นของพี่ๆหัวหน้าส่วนราชการมีลูกมีหลานมาด้วยนะครับ นี่คือความงดงามนะครับของการทำงานที่อำนาจเจริญ และที่สำคัญแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของพี่น้องชาวโอท็อปศูนย์รวมของพี่น้องพัฒนาชุมชน ในการรังสรรค์ร่วมกับเทศบาลเอ่อเมืองอำนาจเจริญนะครับ ได้สร้างหมุดหมายใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมครับว่าเพียงแค่เอ่อเราตอนเย็นวันจันทร์สบายๆก็ได้มีบรรยากาศชิลๆแบบนี้ริมนะครับริมน้ำที่งดงามนะครับ เอ่อแล้วก็สะดวกปลอดภัยนะครับจอดรถจอดราได้สะดวกมากนะครับ และที่สำคัญผมบอกเลยว่าอาหารสะอาดอร่อย แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องของอะไรนะฮะอาหารปลอดภัย นี่คืออำนาจเจริญครับ